ฮัลโหลฮัลโหล test test โอเค สวัสดีจ้า ฉันวินเทเลบอนนี่ วันนี้ฉันจะมาพูดคุยหน่อยๆนะ เรื่องการทำคลิปของวันนี้ ขอโทษทีนะที่ทำคลิปช้าหน่อยเพราะส่วนหนึ่งก็ขี้เกียจแล้วก็ยุ่งอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือวันนี้ก็คือจะมาคุยเรื่องของการลงคลิปนะครับ คลิป Five Nights at Freddy's กะจะทำให้ถึงคืน 5นะครับ เอาเนี้ยสรุปเลย บอกว่าคืน 6อ่ะไม่น่าจะไหวแน่นอนเพราะผมไม่ถนัดอะไรยากๆ แล้วจะบอกว่าคืนที่ 4กับคืนที่ 5จะลงวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์นี้ วันอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้านะครับ ก็ถ้าไม่ขี้เกียจก็อาจจะทำสองคืนในวันเดียวหรือไม่ก็แบบเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็มีอะไรอีกไหมนะอ๋อจริงสิ ไม่น่าจะมีมั้ง งั้นน่าจะแค่นี้แหละ งั้นบ๊ายบายนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเราด้วยแล้วกันนะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพตัวเองด้วยละจ้ะ เสียงบ้าอะไรเนี่ยไม่เห็นเหมือนวินเทเลบอนนี่เลย นี่นี่